สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Whychannel Channel ที่เต็มไปด้วยคำถามว่าทำไม ทำไม แล้วก็ทำไม ซึ่งเรามีคำตอบให้นะครับสำหรับคำถามนี้ก็คือทำไมจึงควรสนใจอาการปวดหลังในเด็กและวัยรุ่น บางทีเด็กๆหรือวัยรุ่นมาบ่นปวดหลังเรา ก็บอกว่า โอ๊ยมาปวดหลังทำไมเนี่ยยังไม่ทันจะแก่เลยมาปวดหลังไม่มีอะไรหรอก หรือบางทีก็บอกว่า มันกำลังโตกระดูกมันยืดมันก็ปวดแบบนี้แหละไม่มีอะไรหรอก ส่วนหนึ่งมันอาจจะไม่มีอะไรแต่ถ้าอาการปวดหลังนะมันคงเป็นอยู่นานๆก็ต้องสงสัยนิดนึงนะครับถึงแม้จะเป็นเด็กและวัยรุ่น เพราะว่ามันมีโรคบางอย่างที่มันเกิด อาการปวดหลังในเด็กและวัยรุ่นได้ ยกตัวอย่างเช่น โรคโพรงกระดูกสันหลังตีบแคบซึ่งจริงเนี่ยเป็นมาแต่กำเนิดไอ้โพรงกระดูกสันหลังเนี่ยมันมีหน้าที่และมันมีความสำคัญคือ มันเป็นที่อยู่ของไขสันหลังไขสันหลังเนี่ยมันจะอยู่ในโพรงกระดูกสันหลังนะครับเวลาที่ โพรงกระดูกมันตีบแคบเนี่ยมันก็ทำให้เส้นประสาทที่ส่งออกมาจากไขสันหลังเนี่ยมันถูกเบียดถูกกดทับได้ง่ายขึ้น ก็อาจจะเกิดอาการได้ แม้จะเป็นเด็กบางทีมีโพรงกระดูกสันหลังเนี่ยตีบแคบอยู่แล้วแต่ยังไม่มีอะไรพอไปเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ หรือว่า มีอะไรเส้นเอ็นอักเสบหรืออะไรที่มันอยู่ใกล้ๆไอ้ตัวเส้นประสาทเนี่ยมันก็ทำให้เกิดอาการได้ง่ายเพราะโพรงกระดูกเนี่ยมันตีบแคบกว่าปกติอยู่แล้วนะครับมันก็อาจจะแสดงอาการออกมาในเด็กได้นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือ ที่ต้องดูและสนใจเป็นพิเศษคือว่าถ้ามีอาการปวดหลังแล้วมีไข้ มีน้ำหนักลด ร่างกายดูอ่อนเพลียนะครับอันนี้อาจจะเป็นการติดเชื้อโรคบางชนิดในกระดูกสันหลังที่พบบ่อยๆหน่อยในเมืองไทยก็คือวัณโรคกระดูกสันหลังซึ่งเป็นในเด็กได้นะครับ อันนี้ก็ต้อง คอยสังเกตนิดนึงว่าเมื่อเด็กบ่นหรือวัยรุ่นเนี่ยบ่นปวดหลังก็ดูนิดนึงว่าเขาปวด ค่อนข้างจะรุนแรงไหมปวดดูนานไหมไม่หายสักทีหรือว่ามีไข้หรือมีอาการอ่อนเพลีย น้ำหนักลดอะไรร่วมด้วยก็ควรจะพาไปพบแพทย์นะครับเพราะมันอาจจะไม่ใช่ ปวดหลังธรรมดาธรรมดานะครับ ครับวันนี้ก็จบการตอบคำถามแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม Whychannel ของเราและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ